สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 นายสุนทร ปานแสงทอง เปิดบ้านขาวให้คณะผู้บริหารบุคลากรในสังกัดอบจ.และกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ารดน้ำดำหัว ที่บ้านขาวริมน้ำเจ้าพระยาตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายสุนทร ปานแสงทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยมีพระครูปลัดไพโรจน์ กตสาโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดในสองวิหาร พระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโยเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามนำคณะพระภิกษุสงฆ์วัดในสองวิหารจำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายภัตตาหารปิ่นโตถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดในสองวิหารประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมเปิดให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.หัวหน้าส่วนราชการบุคลากรในสังกัดอบจ.สมุทรปราการและกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ารดน้ำดำหัวขอพรโดยมีนายชโอดรุ่งเรืองที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายสมควรชูสวัยประธานอบจ.สมุทรปราการซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในอบจ.ร่วมรดน้ำดำหัวขอพรด้วยโดยมีนายอัครวัฒน์อัศวเหม นายวรพรอัศวเหม นายต่อศักดิ์อัศวเหม รองนายกอบจ.สมุทรปราการ นายถาปกรณ์กุลเจริญ อดีตสสสมุทรปราการเขต 6 พรรคพลังประชารัฐ นายสิทธิชัยเชื้อไทย นายพิษณุวัฒน์คำงาม เลขานุการนายกอบจ.สมุทรปราการ ตลอดจนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรในสังกัดอบจ.สมุทรปราการและกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า เข้าร่วมรดน้ำดำหัวขอพรเพื่อเป็นการแสดงความรักความเคารพนับถือและเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป
ค่ะแล้วก็จะตามด้วยท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรือว่าท่านสจนะคะ และต่อจากนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและคณะนะคะ ในลำดับถัดไปเลยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยนะคะ ที่ได้นำคณะมาร่วมสืบสานประเพณีในช่วงเวลานี้อย่างที่บอกว่า ในเดือนหน้า
เอ่ยชื่อไม่ได้
ใช่ค่ะ อยู่ในระหว่างการเลือกตั้งนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นบุญของสมุทรปราการของเราเนื่องจากเราทำบุญมีการ ทำการร่วมกัน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน